เที่ยวป่ะจ้าวขาพาไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปและนี่ก็เป็น EP.2 กับการเราพาเพื่อนๆมาที่ถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็ จะเป็นคลิปที่รวบรวมบรรยากาศนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งมุมนี้นะคะก็จะมีแสดงดนตรีนะคะ สดเนี่ยเยอะมากๆเลย และที่นี่นะก็มีขนมน่าทานอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมไปด้วยกันนะ ขนมที่นี่นะคะก็มีความน่ากินมากๆ อันนี้นะคะที่เขาทำอยู่น้องเจ้าขาคิดว่ามันน่าจะเป็นบัวลอยนะกำลังปั้นๆอยู่เครื่องก็เยอะมากๆนะคะ มีทั้งเผือกนะคะ มีข้าวโพดนะ ส่วนทางด้านนี้เป็นแสดงดนตรีไทยนะคะ เราเห็นอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยมากๆเลยค่ะ ทางด้านนี้นะคะเหมาะกับเพื่อนๆที่รักสุขภาพนะคะ ทางด้านนี้เป็นน้ำผักและน้ำผลไม้ค่ะ ส่วนทางด้านนี้ คือขนมหวานค่ะ มีทาร์ตไข่นะคะ แล้วก็มีเป็นครัวซอง แล้วก็มีเอแคลร์ด้วย ครัวซองนี่มีราดช็อกโกแลตด้วยนะบอกก่อน ส่วนทางด้านนี้เป็นลูกชิ้นนะคะ แล้วก็มีเป็นปูอัด อันนี้น่าจะเป็นยำนะคะ แซ่บซีสเลยทีเดียว ทางด้านนั้นนะคะก็คือกระเพาะปลาค่ะ ร้อนๆเลยนะ ร้านเนี้ยน่ากินมากๆเลยนะคะ น้องเจ้าขาเห็นเนี่ยโคตรปัง เป็นปังปิ้งนะคะ ที่ไส้ทะลักนะคะ เป็นน่าจะเป็นด้านในเหมือนเป็นนมเหนียวเลยนะ มันดูแบบเหนียวๆอ่ะ น่าจะมีชาเขียวชาไทยอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็มีนมเย็นอะไรเงี้ย น่าทานนะ กินทีนึงในไส้ปิ้นเลยก็ทีเดียว น่าทานมากๆเลยค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับด้านขายงานศิลปะนะคะ ก็คือเขาจะวาดรูปนะคะ เป็นสเก็ตภาพนะ ภาพสวยมากๆ แต่ประเด็นน่ะไม่ใช่มีแค่ภาพนะสิ เจ้าตัวเหลืองๆเนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้ มันคืองูน่ากลัวมากๆเลย แต่สีเนียนนะคะ เราก็รักสัตว์โลกนะแต่เราหิวนั้นเราไปก่อนนะน้องงู ทางด้านนี้นะคะเป็นส่วนของเครื่องดื่มจากเครื่องดื่ม อันนี้นะคะเป็นชาเขียวนะคะ เขาจะชงให้ดูเป็นความสวยงามอีกแบบนึงนะคะ สีของชาเขียวนะคะน่าทานมากๆเลย เจ้าขาเห็นอยู่นะว่ามันเป็นเหมือนเขาเรียกว่ามันเป็นกาแฟแคมปิ้งอะค่ะ เป็นน่าจะประมาณแบบชงกาแฟแล้วก็แบบชมบรรยากาศอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าเรากินกาแฟแล้วก็แบบ อุ่นๆสักแก้วนะคะ มันก็สบายแบบนึงนะ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าซูเปอร์แมนเนี่ยร้องเพลงเก่งมากๆ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าซูเปอร์แมนร้องเพลงด้วยนะ
ไม่ต้องกลัวเรื่องใดแล้วนะ ฉัน ยังคงอยู่ใกล้ชิดเธอ
มีหน้ากากสไปเดอร์แมนด้วย เอ๊ะเอ๊ะเปลี่ยนหน้า เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นขนมนี้มาก่อนนะคะ อันนี้เป็นเหมือน ขนมเค้กนะคะ เป็นทรงรูปกล้วยนะคะ น่าจะเป็นรสกล้วยหอมด้วยมั้ง เพราะว่ามันมีเคลือบช็อกโกแลตด้วยนะ ก็น่าทานมากๆเลยค่ะ แค่เดินผ่านก็ได้กลิ่นความหอมของ หมูสะเต๊ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้ำยากะทิค่ะ อร่อยนะคะ อร่อย
เชิญครับเชิญครับ ยำชิ้นปลาชิ้นลวกจิ้มครับ
ที่นี่นะคะก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าจะเป็นยำนะคะ ก็มีหมดทุกอย่างเลยนะ ฝั่งนี้มีย่างกุ้งด้วยค่ะ ตอนแรกเราไม่รู้เราก็คิดว่าเขาขายเครื่องดื่ม เอ๊ะ แต่ดูสิในแก้วมันคืออะไร มันคือปลากัด ฝั่งนี้นะคะเรามาทางด้านหม่าล่ากันบ้าง หม่าล่าที่นี่นะคะก็มีหลายอย่างให้เลือกนะ ก็ตอนนี้นะคะก็สั่งนี่มาแล้วนะ หมูสะเต๊ะนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองชิมกันค่ะ จิ้มก่อน นี่อย่างนี้เลย นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตัวหมูของเขามันนุ่ม แล้วก็ ตัวน้ำก็อร่อยนะ มันมีความหอมถั่วนะ น้องเจ้าขาขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ